โรคหูดหงอนไก่ติดต่อได้จากช่องทางไหนได้บ้างมาฟังกัน ก่อนอื่นนะหูดหงอนไก่อะส่วนใหญ่ติดเชื้อจากการกุ๊กกิ๊กโดยการไม่ได้ใส่ถุงยาง หรือบางคนมีพฤติกรรมเปลี่ยนคู่นอนบ่อย หรือว่าแบบคนที่ชอบ one night stand เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคู่ของเราอะจะมีเชื้อ HPV ไหม บางคนติดจากแม่สู่ลูกนะคะ ก็คือวิธีการป้องกันการติดเชื้อหูดหงอนไก่อันดับแรกเลย เลือกฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อ HPV แล้วก็ 2 ใส่ถุงทุกครั้ง 3 มีการกุ๊กกิ๊กเฉพาะคู่ของเราไม่มีคู่หลายคน ถ้าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีติ่งเนื้อขึ้นมาแล้ว ตอนเนี้ยฉันสงสัยว่าเป็นหูดหงอนไก่หรือเปล่า อยากปรึกษาก็ทักมาปรึกษาได้เลย เพราะว่าโรคหูดหงอนไก่อะสามารถรักษาให้หายได้นะคะ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้อะมันก็จะค่อยๆลามติ่งมันก็จะขยายไปเรื่อยๆนะ ผู้หญิงบางคนก็มีตกขาวร่วมด้วย อาการหูดหงอนไก่ยิ่งคันยิ่งเกายิ่งลาม ดังนั้นก็แนะนำให้รักษาให้หายก่อน หรือใครมีปัญหาสุขภาพอื่นๆก็ทักมาปรึกษาได้ทุกเรื่อง อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้เพจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ